สวัสดีครับ วันนี้พี่ก็จะมารีวิวสกุชชี่พี่จะเอารูป ยิ้มก่อน slow มากเลย ต่อไป
ต่อไปเป็นรูปตบมือนะครับ เดี๋ยวผมจะลองบีบเลยนะครับ โอ้ slow ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว อันนี้มันจะเหมือนช็อกโกแลตแต่ว่ามันกินไม่ได้นะครับ ระวังตายเลยนะครับ อาจจะถึงไม่ถึงตายหรอกนะครับ อันนี้มันจะ slow อยู่นิดเดี๋ยวผมจะดมดูนะครับ หอมนะครับ หอมนะครับ หอมมากเลยนะครับ
ต่อ
อันต่อไปเลยนะครับ
เป็นเค้ก เป็นเค้กรูปท็อปปิ้ง มีท็อปปิ้งช็อกโกแลตและเชอร์รี่ แก่ เป็นกลิ่นองุ่น พี่จะบีบให้ดูกันเลยนะ ไม่ค่อย slow เท่าไหร่ ต่อไป
อันนี้มันจะเป็นรูปหัวใจนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะคล้ายๆไอ้เค้ก เค้ก อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่ทำมาจากไอ้โฟมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปโฟมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาบีบดูนะครับ มันไม่ slow นะครับ มันจะ slow อยู่นิดนึง นี่นะครับ อันนี้ก็ลองดมดูนะครับ
ต่อไป ต่อไปเป็นรูปเค้กสี่เหลี่ยมนะ จะเป็นผลไม้เหมือนกับตัวที่แล้ว แต่ตัวนี้จะเป็นสตรอเบอรี่และท็อปปิ้งช็อกโกแลต มีครีม เป็นกลิ่นมิ้นท์นะ ไม่ค่อย slow เท่าไหร่
อันต่อไปเลยนะครับ อันนี้มันจะเป็นรูปยิ้มนะครับ แต่ว่ามันจะทำตาแบบ กดติดตามเพื่อ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย